คุณครูในจังหวัดปัตตานีกว่า 300 คน ซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปัตตานีจำกัด ได้แต่งชุดดำแล้วก็เดินถือป้ายข้อความเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการทุจริตในสหกรณ์ออมทรัพย์ครู พร้อมกับเรียกร้องให้สหกรณ์แบ่งเงินปันผลให้กับสมาชิก เขาเดินเท้ามุ่งหน้าไปยังศาลากลางจังหวัดปัตตานี แล้วก็ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ตรวจสอบการทุจริตในสหกรณ์หลังจากพบเงินหายไปจากระบบกว่า 70 ล้านบาท แล้วก็สมาชิกได้แจ้งความกับตำรวจ ปปง. แล้วก็ DSI ไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว แต่คดีไม่คืบหน้า ยังจับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษไม่ได้ครับ นายบุญสมทองศรีพรายแกนนำสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปัตตานีบอกว่า สมาชิกสหกรณ์ทราบเรื่องเงินหายไปจากระบบเมื่อปีที่แล้ว 3 ล้านบาท และพอตรวจสอบลึกลงไป พบว่ามีการทยอยยักยอกเงินไปตั้งแต่ปี 2547 รวมเป็นเงินอีกกว่า 68 ล้านบาท สร้างความเดือดร้อนให้กับสมาชิกนะครับ เพราะว่าไม่สามารถรับเงินปันผลได้ เนื่องจากหน่วยงานที่ตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ไม่รับรองงบการเงินสหกรณ์ประจำปี 2565 ส่งผลกระทบต่อสมาชิกกว่า 9,000 คน โดยทางกลุ่มสมาชิกก็ต้องการให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูปัตตานีจำกัด เร่งรัดการจ่ายเงินปันผลให้กับสมาชิก โดยได้รับเงินเนี่ย 100% ครับ เรียกร้องให้คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหยุดการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าลาออก และให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีครับ ทางนายบุญสมบอกว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดหากไม่เป็นผลสมาชิกสหกรณ์กว่า 9,000 คนจะรวมตัวอีกครั้งหนึ่งเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของทางสมาชิกครับ